ท่านโวบักอยู่ที่ Excel สินะ
ファイヤーボール。
เผากบรอบเมืองได้ตัวละห้าพันน้องเมย์ก็เลยชวนเข้าไปในป่าล่าน้องกระตุยทันใดนั้นน้องเมย์ก็ได้เหลือบไปเห็นไอเวนสองตัวนี่อีกละตัดมาในป่าสี่คูณร้อยเลยมึงโดนน้องกระตุยลุมกระทืบน้องเมย์ก็เลยหันไปซัดซะเลยนอนสะบัดสะบอมตามเคยน้องยุนนั้นน่าเสียเป็นยุงตัวเมียหาเลือดไม่ได้เลยพี่ยักษ์ก็ได้ถามว่าเห็นอสูรตัวใหญ่สีดำทมิฬบ้างไหมน้องยูอูเซมโบเข้าสิงซอยยิกวิ่งหน้าตั้งเลยมึงตัดมาในเมืองน้องยุนก็ได้มาแจ้งเจเขาว่าเจอปีศาจขั้นสูงในป่ามันมาตามหาปีศาจกระโปกดำอะไรสักอย่างเจเขาก็ได้บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็อันตรายเหี้ยๆเลยล่ะหลังจากนั้นนี่ดีนะที่เจอมันตอนที่ข้าหมดพลังเวทไปแล้วไม่งั้นข้ายิงมันไส้แตกแน่ๆพรุ่งนี้เข้าไปในป่าแต่เช้ามืดกันฟ้าไม่ไปโว้ยตัดมาที่กิวพวกเราต้องการ potion จำนวนมากถ้าเจ๊ potion มาเสิร์ฟแล้วจ้าไอพวกเวนนี่ก็รอหยิบของเจ๊เขาซะไม่เหลือไว้ให้กูเคี้ยวเลยทางกิวตัดสินใจจะเข้าไปช้อนค้างไอ้ปีศาจระริกระรีอะไรของแกฮะน้องเมย์ถ้าเจ้ากลัวก็รออยู่ที่นี่ก็ได้นะแค่เข้าร่วมก็ได้เงินรางวัลเดินเล่นปลายแถวก็ได้ค่าขนมละแต่ที่ข้าเล็งไว้คือผลงานต่างหากละโว้ยจากนั้นทุกคนจะได้แย่งตัวข้ามเข้าปาร์ตี้ตัดมาในป่า ไอ้พวกนี้แม่งอาปากหวอเลยทันนั้นเองหลบไปไอ้พวกลูกกระจอกท่านั้นมันผู้กล้าดาบเวทโดนล่อล่วงซะแล้วหลังจากนั้นพวกนักผจญภัยก็ได้สั่งถอยถอยทุกคนก็ได้กลับมารวมตัวกันที่กิวอาเจก็ได้บอกว่าศัตรูแข็งแกร่งเหี้ยๆถ้าขนาดผู้กล้ายังถูกช้อนซะไส้ติ่งเกือบแตกพวกเราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะแนวหน้าก็สาหัสยาก็ไม่พอพวกพรีสก็กำลังรักษาพวกเราคงไปบูไม่ได้อีกพักใหญ่เลยพวกเราทำอะไรกันไม่ได้แล้วแหละอาเจก็ได้บอกว่ายังพอมีหนทางอยู่จริงๆมีนักผจญภัยที่เพิ่งลงทะเบียนเมื่อวานมันนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญการขับไล่ปีศาจอาชีพหายากสัสสัส Arch Priest ท่านนั่นมันว่ากันว่าเป็นศัตรูทางธรรมชาติของพวกปีศาจเลยแต่ถ้ามันเพิ่งลงทะเบียนก็หมายความว่ามันยังเวลหนึ่งอยู่แน่ๆอาเจนมก็ได้บอกว่า status ของมันนั้นโกงเหี้ยๆ skill เวลตันแต่มันไม่ค่อยโผล่หัวมาที่กิวเลยบอกจุดเด่นของมันมาให้ข้าซะผมสีฟ้าเป็นประกายพวกนี้ก็ตาถลนรีบวิ่งแจ้นออกไปเลยแต่ว่าน้องเมย์เหนื่อยอยากกลับไปพักละแต่เขาว่าจะอยู่ออยหนุ่มๆต่อที่นี่อีกสักหน่อยไอ้พวกนี้ก็วิ่งตามหากันใหญ่เฮ้อมึงมีตาไว้กั้นหูเล่นๆหรือไงเงินที่กูอุตส่าห์ไปโบกปูนฝ่าจะได้มากระจายเลยเนี่ยมึงเก็บมาคืนกูไว้ครบเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าผมสีฟ้านั่นแต่ดูยังไงแล้วก็ไม่น่าใช่อะเนื้อตัวสกปรกมอมแมมยังกะแย่คุกเลนเอาเงินค่าเสียหายนี่ไปซะตอนนี้ข้ารีบกูไปแล้วโว้ยไอ้คาซึมะยืนร้องไห้เลยว่ามึงทำแบบนี้ลงได้ยังไงขออย่าให้ใช่ไม่นั่นทีเถอะตัดมาที่ห้องพักปราบเขาให้สนใจเข้าละทีเอ็กซิสเป้าน้องเมย์แม่งปิดประตูอัดหน้าเลยน้องเมย์ก็สงสัยว่าแกมาทำแมวอะไรที่นี่กันฮะท่านควาชี้นำข้ามาแล้วข้าก็มีเรื่องอยากจะขอร้องน้องเมย์คือไอเซลต้ามันได้ยินเสียงของเทพธิดาควาบอกว่าถ้ามีเงินให้ยืมก็ช่วยรีบพุ่งเหลาเอาเงินมาให้เดี๋ยวนี้เลยและเสียงนั่นมันก็ดังมาจากเมืองนี้ข้าก็เลยต้องมาเพื่อนั่งยันนอนยันแล้วก็ดูเหมือนว่าเมืองนี้กำลังหวาดกลัวปีศาจอยู่ข้าก็เลยเข้าใจพระประสงค์ของท่านที่ให้นำเงินมาจ้างคนเพื่อกำจัดปีศาจถ้าแต่ว่ามึงรีบลุกออกไปจากที่นอนกูได้ละออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะโว้ย ถ้าหาอาร์คพลิสเจอค่าให้ห้าล้าน และถ้ายิงช้อนหน้าไอปีศาจได้เอาไปเลยสิบล้าน รับงานโว้ยตัดมาในเมืองข้ายังไม่เจอเลย เจอแต่นักแสดงตลกหัวฟ้าขี้เมา มันไปอยู่ไหนกันวะ เจเซ่แม่งก็กะจะชวนน้องเมย์ไปอาบน้ำกับพี่สาวไหมจ๊ะผลัดกันถูนมนมข้าไม่คิดจะหาต่อข้าจะกลับไปนอนแล้วนะโว้ย และที่นี่คือลัทธิเอลิส หนูคิดว่าคนเก่งกาจขนาดนั้นน่าจะอยู่ที่เอลิสมากกว่าเอ็กซิสนะ
のか。
ほら開けろ。
น้องเมย์แม่งอาปากหวอเป็นไก่เลื่อนเขาเปลือกเลยมึง น้องเมย์ถึงตาแกใช้เวทระเบิดเป่าโบสถ์นี่ให้เละละ มันทำได้ที่ไหนกันละโว้ย นี่มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย ตัดมาที่สุสานยามค่ำคืน ถ้าทำบ้าอะไรของแกเนี่ย ทันใดนั้นก็ได้มีพลังงานบางอย่างปรากฏตัวขึ้น งั้นเรามานับหนึ่งถึงสามแล้วหันไปพร้อมกันเลย ถ้าหนึ่งกูไปแล้วโว้ย ถ้าไหนแกบอกว่าให้หันไง หันก็เฮียแล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้วโว้ย ตัดมาตอนเช้า น้องยุนนั่งร้องไห้ซิกซิกซิกน้องแมวก็เลยเข้าไปปลอบ น้องยุนก็กะจะกลับแต่สามทุ่มละ แต่ถ้ากลับแล้วมีคนมาชวนก็เสียได้ตายหาอีก ก็เลยอยู่ยันวางนี่แหละ ทันใดนั้นไอ้สามตัวนี้ก็ได้เข้ามา พวกเจ้าเป็นอาร์ควิซาร์ดใช่ไหมข้ามีแผนเด็ดๆอยู่มาเข้าตีกับเราไหม น้องยุนตาประกายวิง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 เลย น้องยุนใช้เวทหลับกับไอ้สิงโต ไม่เบาเลยนะนางหนู เข้าปาร์ตี้เราเลยไม่ขอรับไว้กลับไปฉลองแล้วค่อยคิดก็ได้ ไอ้ปีศาจนั่นมันตามหาอสูรสีดำต้องเป็นไอ้ตัวนี้แน่ๆ ถ้างั้นเดี๋ยวไอ้ปีศาจนั่นมันก็มาต่อรองกับเราเอง น้องเมย์นั้นเห็นว่ามันทะแม่งทะแม่ง เจอแล้ว ไอ้ปีศาจชกที่ไอ้สามตัวนี้แต่หาคาที่ท่านโวบักไม่ใช่นี่หว่า แกมันก็แค่พวกหางแถว แต่ปีศาจมันก็ได้กลิ่นท่านโวบักมาจากไอ้สองตัวนี้ น้องเมย์ก็รู้ได้ทันทีเลยว่าต้องเป็นโจมุสเกะแน่ๆ แต่ดูเหมือนว่ากลิ่นฉุนเยี่ยวแมวจะมาจากตัวแกเต็มๆเลยนะ ไอ้สองตัวนี้น่าสิเป็นกาถูกเสี้ยนตำเลยมึง น้องเมย์ก็เลยบอกว่าทำไมถึงแกอยากได้โจมุสเกะแมวดำของข้านะ ถ้าอยากได้นักเดี๋ยวข้าไปหาซื้อแมวดำมาให้เลี้ยงใหม่ก็ได้นะ ข้าไม่อยากสู้กับเผ่าโคมาหรอกนะ ถ้าแกส่งตัวน้องแมวมาซะดีๆ ข้าจะไม่ทำร้ายพวกเจ้ากับเมืองนี้ หลังจากนั้นน้องเมย์ก็ได้พายสามตัวนี้ใส่กรงกลับ น้องเมย์ก็ได้คิดว่าถ้าเกิดยอมให้น้องแมวไปแล้วมันจบก็ไม่ได้แย่อะไร และตอนที่สิบเอ็ดก็ได้ตัดจบลง ตัดมาที่กิว น้องเมย์ก็ได้มารายงานว่าสามตัวนั้นถูกปีศาจช้อนเอลเคลสไอ้พวกนี้ก็น่าเสียกันเป็นแถว เอาไงดีละเนี่ยถ้าอย่าแม้แต่จะคิดข้าไม่ได้กลัวที่มันขู่ซะหน่อยเผ่าโคมะอย่างเราก็ต้องลองดีเวลาถูกหาเรื่องอยู่แล้ว ถ้าหาอาร์คพลิสนั่นไม่เจอ ก็มีแค่ข้าเท่านั้นเนี่ยที่พอฟัดพอเหวี่ยง งั้นตามใจแกเลย ถ้าเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วคิดว่ากูจะช่วยทุกอย่างแล้วก็ลำบากใจโว้ย ตัดมากลางดึกน้องเมย์นั้นเดินถือเงินออกมา น้องยุนสงสัยว่าไปเอาเงินอะไรในโรงแรมสิบล้านเอลิส น้องยุนแม่งงงเป็นไก่ตาแตกเลย น้องเมย์ก็ได้ให้น้องยุนไปซื้อไอเทมที่จำเป็นมาให้หมดเมืองเลย แล้วก็อย่าลืมหาตุ๊กตาแมวดำมาด้วย ไอเทมพวกนี้ผลิตจากเผ่าโคมะทั้งนั้น แล้วก็นี้ตุ๊กตาแมวดำ เออแต่ว่าจะไปทำอะไรเหรอ น้องเมย์แม่งจับมัดเลยให้กลิ่นโจมุสเกะไปติดตุ๊กตาเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ แล้วก็ใช้คัมภีร์ล่องหนรอจังหวะมาติดกับ จากนั้นก็บึ้มให้เละ หลังจากนั้นน้องเมย์ก็ได้มานอนชาร์จแบตแต่ว่ากังวลจนนอนไม่หลับ วันนี้ลืมยิงเวทระเบิดเล่นนี่ว่า ก็ว่าทำไมนอนไม่หลับ
アンロック。
ใครมันแหลมเข้ามางัดห้องข้าตอนนี้วะ เป็นน้องยุนที่เข้ามาเพราะกังวลจนนอนไม่หลับ ตอนที่แกเรียนเวทระเบิดลึกๆข้าก็คิดว่ามึงบ้าหรือโง่กันวะ แล้วยังจะวิธีชักชวนคนเข้าลัทธิอีกสมองขี้เลื่อยชัดๆ แต่เวทปาหีนั่นดันเป็นไพ่ตายของหลายๆสถานการณ์ฮัเทฟุดฟูดแต่แกก็น่าจะรู้นี่นะว่าการซ่อนตัวแล้วใช้เวทระเบิด พลังเวทที่ล้นทะลักออกมาจะทำให้ปีศาจนั้นรู้ตำแหน่งเออกูลืมคิดเรื่องนั้นไปเลยนี่หว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับน้องเมย์เป็นนานๆ เพราะงั้นเขากะจะยืมเจ้านี่และพายสามตัวนั่นไปล้างแค้นเอง แต่พวกนั้นมันเจ็บปางตายอยู่นี่นะเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็แพ้ แต่น้องเมย์คือเพื่อนคนสำคัญ เพราะงั้น
スリープ。
ตัดมาตอนเช้า น้องเมย์แม่งรีบสี่คูณร้อยเลย วิ่งไปชนอาเจเซอาเจเซนั้นเป็นคนรักษาไอ้สามตัวนั่น มึงนี่เองนางตัวดี ที่ทำให้สถานการณ์มันชิบหายไวป่วง ถ้าข้าต้องรีบไปแล้วมับเขาให้อาเจก็ได้ buff จัดเต็มให้น้องเมย์ไปทิ้ง ตัดมาในป่า ตุ๊กตาไส้ปริ้นเลย ไอปีศาจพ่นไฟบรรลัยแล้ว เอ้ย ไฟบรรลัยกัน เดี๋ยวข้าจะสกัดมันไว้เอง น้องยุนเตรียมร่ายเวทใหญ่ซะ ไอปีศาจต่อยทีเดียวพื้นยุบเลย ตายซะนางแสบ น้องยุนก็ได้กันไว้ได้ และซัดเวทลมใส่เข้าไปจังๆ น้องเมย์ล่องหนตามมาติดๆน้องยุนก็ได้สอยปีศาจจนร่วง มันนั้นกลับพุ่งเข้าไปกระซวกไส้อ่อน น้องยุนก็เลยจะใช้ระเบิดแฟลชแต่มันใช้ไม่ได้ผลกับปีศาจถ้าแต่ได้ผลกับกูโว้ยฮะแสบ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 เอเมื่อกี้เหมือนข้าได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆ ไอ้ริกก็ได้พุ่งเข้าไปปาดาบ น้องยุนโดบน้ำท่อม ไอ้ปีศาจพุ่งมาตุยท้องไอ้เล็กตายหาคาที่แน่ๆดอกนี้ น้องยุนนั้นใช้เวทอัมพาตถ้าแต่ว่ามันไม่ได้ผลกับเผ่าปีศาจ แต่ด้วย potion ที่ทำให้อานุภาคแรงเหี้ยๆไอ้ปีศาจก็ได้ได้รับผลอัมพาตไป น้องยุนนั้นกำลังจะหมดพลังเวทละน่าจะสกัดไอ้ปีศาจได้แค่ไม่กี่วิเท่านั้น ไอ้ปีศาจก็เลยเสนอให้ถอยกันไหมไอ้สามตัวนั่นทำให้รีบพาไปรักษาได้ตายหาคาที่แน่ๆ และข้าก็สัญญาว่าวันนี้ข้าจะไม่ทำอะไรพวกเจ้ากับเมือง ข้าก็อยากรับข้อเสนอไว้อยู่หรอกนะ ถ้าแต่ว่าข้าก็ขยับตัวไม่ได้เหมือนกันโว้ย ไอ้ปีศาจแม่งขำน้ำตาเล็ดเลย เอาไง ถ้ายอมถอยข้าจะปล่อยไปก็ได้นะ นี่แกกำลังหาเรื่องเผ่าโคมางั้นหรือทันใดนั่นเอง น้องเมย์ก็ได้โผล่มา ทิ้งกูไว้แล้วเฮฮาปาร์ตี้สนุกกันใหญ่เลยนะ เมื่อวานข้าลืมไล่เวทระเบิด วันนี้พลังเวทเลยเออล้นไปหมดเลยข้าก็เลยกะจะหาเป้ายิงเวทแจมๆดันมาเจอแกเตรียมตัวตายซะ ฮ่าฮ่าเฮ้ย เดี๋ยวนี่แกตื่นอยู่ตลอดเลยไง ได้ยินแต่ตอนไหนกันเนี่ยก็ตั้งแต่มึงใช้เวทสะเดาะกรแล้วแหละ น้องเมย์ก็เผาน้องยุนใหญ่ พูดล้อเลียนให้คนอื่นฟัง ไอ้เล็กแม่งเหงื่อตกเลยฮ่าฆ่ากูทีเถอะขยับตัวไม่ได้ฆ่าตัวตายก็ไม่ได้ ใช้ชีวิตต่อไม่ได้แล้วโว้ย นี่มึงจะเล่นไปถึงเมื่อไหร่กันวะ น้องเมย์นั้นก็ได้เริ่มร่าย skill นี่คือไม้ตายลับของข้า วงแหวนเวทที่ใหญ่เหี้ยๆก็ได้กางออก ให้ตายเถอะวะ ถ้าข้าสภาพเต็มร้อยก็อาจจะพอทนได้อยู่แต่เมื่อวานดันเสือกเจอ crusader ที่โคตรถึกกับโจรกระจอกเล่นงานเข้าให้ พอข้าหงุดหงิดกะจะไปทำลายเมืองก็ถูกผู้หญิงที่ไซต์งานก่อสร้างไล่เวททำลายมารที่แรงเหี้ยๆใส่อีก
エクスプロージョン。
ตัดมาในเมืองอาเจเซฮดีใจใหญ่ เจเขาก็กะจะออกเดินทางเพื่อฝึกวิชา ถ้าเก่งและถูกเลื่อนยศเมื่อไหร่ ก็จะได้มาบริหารโบสถ์เมืองไหนก็ได้ถ้ากูว่ามันต้องเล็งเมืองนี้อยู่แน่ๆ จากนั้นทั้งสามก็ได้โบกมืออำลา น้องยุนก็ได้ชวนน้องเมย์ออกไปนอกเมือง ข้ามีนามว่ายุนยุน อาร์ควิสาดผู้ที่จะเป็นเจ้าแห่งเผ่าโคมา จะออกเดินทางเรียนรู้เวทมนต์ระดับสูง เพื่อมาโค่นคู่แข่งอย่างแกยังไงล่ะ ได้สิ ไว้เรามาตัดสินกัน ตัดมาที่กิว ไอ้สองตัวนี้ตามหาพลีสเข้าตี้ น้องเมย์จ้องเขม็งเลย ไอ้พวกนี้รีบหนีไปกันให้อย่างไว น้องเมย์ก็เลยเดินมาดูที่บอร์ด รับคนเข้าตี้ทำตัวสบายๆเหมือนอยู่บ้าน ใช้ชีวิต happy มีความสุขทำไมกูสัมผัสได้ถึงความบรรลัยจากใบประกาศนี้จัง น้องเมย์ก็ได้เหลือบไปเห็นไอ้สองตัวนี้นั่งอยู่
給食かもしれんが、俺は最弱食なんだ。
ข้าเห็นป้ายประกาศนั่น นามของข้าคือ Megumin มหาจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ ผู้บงการระเบิดเวทกัมปนาทสุดแสนสถานโลก และเรื่องราวของขอให้ระเบิดตูมตามในโลกแฟนตาซีก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、
และกดติดตาม อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย
心は進化するよ、もっともっと。
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน
ふわふわり、ふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわる、ふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。